ของชาบูสีอะไร กินข้าวยังกินข้าวยัง กินข้าวยัง บิงชู กินข้าวยัง หิวยัง ฮะหมูทะ หิวยัง อยู่ยัวก่อนอยู่ยัวก่อน หิวยัง หิวยัง <laughs> หิวแล้ว หิวแล้วนะ พี่ท้าพี่ดูพี่บูยังไม่หิวให้เขาวิ่งไปก่อนให้เขาวิ่งไปก่อน ให้เขาวิ่งไปก่อน วางยั่วๆก่อน วางยั่วๆไว้ตรงนี้ วางยั่วๆตรงนี้ <laughs> กินยัง เอายังพอแล้วบอก พอแล้วบอก พอแล้วบอกนะบิงซูเราเลอะอีกแล้วเราอาบน้ำไม่ได้7 วันนะจ๊ะ เราอาบน้ำไม่ได้7 วันนะจ๊ะ เลอะอีกแล้ว พี่ท้า เอายังให้น้องก่อนแล้วกันพี่ท้าไม่สนใจให้บิงซูก่อนแล้วกัน โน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 นี่อันนี้จานน้องสีเหลือง สีเหลืองจานน้อง ของชาบูสีอะไร อ๋อ ของชาบูสีส้ม ตา รอก่อนนี้ของน้องสีเหลืองเนี่ยจานน้อง ของชาบูนี้ของชาบูนี้ ให้ชิม ให้ชิม <laughs> หมูทะนี่ของหมูทะของพี่ทะ ยังดูน้องน้องก็สนใจสุดให้น้องก่อน มิงชู ลองแกล้งนะครับ ลองแกล้งให้บิงชูตัวเดียวกัน ชาบูของชาบูสีไหน ฮะชาบู ของชาบูอันไหน <laughs> โอเคไปแข่งละมาชาบูมาของชาบูสีส้ม พาพี่ตาถอยหน่อย มื้อเช้า จุกๆไปเลย เป็นอาหารเม็ดผสม ผักต้มแล้วก็ เนื้อบดนะครับเนื้อบด พี่ท้าทำไมพี่ท้าทำไมไม่กิน มาเดินชมวิวก่อน เนี่ยพี่ท้าชอบเป็นอย่างเงี้ย พี่หมูท้าจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ต้องเดินสำรวจของจานคนอื่นเขาก่อนว่า เอ๊ะ เหมือนของฉันไหมนะ เหมือนของฉันไหมชิมหน่อยไหนขอชิมหน่อยได้บิงซู บิงซูหมูท้าแย่งแล้ว บิงซู หมูท้ามาชิมของเราแล้ว มันก็เหมือนกัน เหมือนกันนะ จริงๆแล้วเหมือนกันทุกจานนะครับ เหมือนกันหมด ส่วนผสมเดียวกันเป๊ะ อาหารเม็ดเดียวกันเป๊ะ จะต้องมาชิมชามคนอื่นเขา ของตัวเองก็มีเนี่ยเต็มๆ อันนี้ของน้องหมูท้าไม่เอา ให้น้องไหม no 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 ถ้างี้เอาออกก่อน no ท้ามานี่นี่ท้ามา ท้ามา หมูท้ามา ของหมูท้านี่ไง เออ บิงซูแล้วก็กินนี่ไปกินอะไรตรงนั้นลูก เคี้ยวเนื้ออยู่ อันนี้บิงมาทางนี้ดิบิงมาทางนี้ดิ เออมาเคี้ยวตรงนี้ดิมาเคี้ยวตรงนี้ดิเออใกล้ๆจานเราไอ้พระมันแย่งแล้ว พี่หมูทะมันแย่งแล้วชาบูไม่เอาเลยชาบูอยู่นี่ ชาบูกินอันนี้ลูก ของใครของมัน ตอนเช้าก็ต้องคอยห้ามกันแบบนี้นะครับ จานตัวเองนี่จะไม่ค่อยอยู่นิ่ง จะต้องวกไปจานคนอื่นก่อนนี่หมูทาเนี่ยชัดเจนเลยชอบมาวกจานคนนู้นคนนี้ชิมก่อน ต้องคอยห้ามเหมือนกันไม่แย่ง สุดท้ายกินไปกินของตัวเองก็กินไม่หมดนะครับ ชอบไปชิมของคนอื่นแต่สุดท้ายมาของตัวเองอะกินไม่เคยหมดหรอก แต่คนอื่นเขากินหมดนะ <laughs> โอเคครับเช้านี้ก็มา ให้ดูบรรยากาศตอนให้ ข้าวของสามแสบเขานะครับ อากาศเย็นๆดีนะครับช่วงนี้ ปกติต้องเปิดพัดลมนะครับ ตอนเช้านี้ตอนนี้ไม่ได้เปิดเลย เพราะอากาศค่อนข้างจะเย็น สบายๆเลยครับสำหรับ ไซบีเรียนนี่ชอบมากอากาศแบบนี้ แต่ถ้าหนาวกว่านี้อาจจะไม่ชอบเลยนะ <laughs> เพราะว่าเขาเพาะในไทยหนาวกว่านี้ก็คงจะหนาวเหมือนกันเหมือนเราเนี่ย เราเจออากาศนี้เรายังหนาวเลย โอเคครับ ไว้จะอัปเดตรูปตลกๆคลิป ของสามแสบ นะครับ คลิปของสามแสบก็ จะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากทุกคน กดติดตาม ใน เพจ Facebook บิงซูชาบูหมูทะหมาจอมแสบด้วยนะครับ รวมถึงใน YouTube ตอนนี้ก็ทำแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไปกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สลับจานกันอีกแล้ว สลับจานกันอีกแล้ว แลกจานกันอีกแล้ว